ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนตอนนี้เข้าสู่หัวข้อที่3นะคะ ของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละมาดูตัวอย่างเลยค่ะตัวอย่างที่12เขาบอกว่า ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคนอาศัยอยู่ 1,200 คน 6% ของจำนวนคนทั้งหมดที่อยู่ในหมู่บ้านนี้รับราชการ แปลว่า 6% 6% แปลว่า6ส่วนอะไรคะ6ส่วน100หรืออะไรหรือ6ต่อ100ถ้ามีคนอยู่100คนแปลว่ากี่คนรับราชการคะ6คน6คนรับราชการจงหาว่ามีคนรับราชการทั้งหมดกี่คนทั้งหมดกี่คนหมายความว่าจาก 1,200 คนเนี่ยมีคนรับราชการกี่คน วิธีทำนะคะแล้วก็ให้สิ่งที่เราอยากรู้คืออะไรคะคือคนที่รับราชการเนี่ยให้คนที่รับราชการมี A คนให้ตัวแปรเป็นสิ่งที่เราต้องการเขาบอกว่า 6% ของ 1,200 คนเนี่ยรับราชการ 6% ของ 1,200 คนรับราชการหมายความว่า ถ้า มีคน100 คน จะมีคนรับราชการเนี่ย จะรับราชการกี่คนคะ6คน6คน 6% ก็คือเทียบจาก100ข้อนี้เขาถามจาก100คนไหมคะไม่ใช่เขาถามจากถ้ามีคน 1,200 คนเนี่ยจาก 1,200 จะรับราชการทั้งหมดกี่คนคะ ไม่ทราบให้เป็น A ตัวแปร เพราะฉะนั้นทำเป็นสัดส่วนเขียนเป็นสัดส่วนได้ดังนี้ ตรงกันยังคะ คนทั้งหมดคนทั้งหมด คนที่รับราชการคนที่รับราชการเพราะฉะนั้นเราก็ใส่100ส่วนอะไรคะพวกเดียวกัน 1,200 เท่ากับ6ส่วน A 6 ก็คือคนที่รับราชการ6คน A ก็คือคนที่รับราชการ A คนจาก 1,200 คน เพราะฉะนั้นเราจะ ย้ายข้างสมการ จากหารย้ายข้ามฝั่งกลายเป็นคูณก็จะได้100คูณกับ A จากหาร ขึ้นมาเป็นคูณเท่ากับ6คูณ 1,200 ทีนี้อยากให้เหลือ A คนเดียว100จากคูณย้ายข้ามฝั่งมาอะไรคะหาร A เท่ากับ6คูณ 1,200 ส่วนด้วย100 เราจะต่อยอดจากการที่เราเรียนเรื่องสัดส่วนนะคะ ทีนี้เราก็ A เท่ากับตัดทอน12 6เป็น72 72เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคน 1,200 คนเนี่ย 6% ของ 1,200 ก็คืออะไรคะ72 72 คนรับราชการตอบ 72 เรียบร้อยข้อนี้ สรุปง่ายๆถ้าเราจะทำเป็นสัดส่วนเราก็ต้องเทียบให้มันถูกต้อง คนทั้งหมดกับคนทั้งหมด เปอร์เซ็นต์กับเปอร์เซ็นต์ เทียบให้เรียบร้อย หน้าถัดไปค่ะ ก็ตัวอย่างที่ 13 พรซื้อที่ดินจ่ายเงินมัดจำไป 36,000 บาท คิดเป็น 30% ไอ้ 36,000 บาทเนี่ยคิดเป็น 30% มันก็คือ 30% ของจำนวนอะไรสักจำนวน ของราคาที่ดินแปลงนี้จงหาว่าที่ดินแปลงนี้ราคาเท่าไหร่เขาถามถึงราคาเต็มๆมันเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าไอ้ 36,000 เนี่ยมันก็คือ 30% เฉยๆเพราะฉะนั้นเราจะ เทียบ เป็นสัดส่วนกัน เราอยากรู้อะไรคะ ราคาที่ดินดั้งเดิมแปลงนี้เท่าไหร่เราก็ให้ ที่ดินแปลงนี้ราคา m บาทให้เป็นตัวแปรสักตัวแปรเนาะจ่ายเงินมัดจำ 30% จ่ายเงินมัดจำ 30% ของราคาที่ดินนี้หมายความว่า ถ้าที่ดิน ราคา100บาท จ่ายเงินมัดจำไป 30% แปลว่าจ่ายเงินมัดจำไปเท่าไหร่คะ30บาท จ่ายเงินมัดจำเป็น30บาทแต่ข้อนี้เรารู้ไหมคะราคาที่ดินเท่าไหร่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าที่ดินแปลงนี้ราคา m บาทคือเราไม่รู้จ่ายเงินมัดจำไปเท่าไหร่คะรู้ไหมคะจ่ายเงินมัดจำไป 36,000 บาท 36,000 บาทเพราะไอ้ 36,000 บาทเนี่ยเป็น 30% ของอะไรก็ไม่รู้เราต้องหาอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ย เพราะฉะนั้นเราเทียบถูกยัง ราคา เต็ม ราคาเต็ม มัดจำมัดจำเราเทียบถูกแล้วเพราะฉะนั้นเรา ทำเป็นสัดส่วนได้เลย100ส่วนอะไรคะ100ส่วน m เท่ากับ3 30ส่วนด้วย 36,000 36,000 เพราะฉะนั้นคูณไขว้ขึ้นไป m จากหารย้ายขึ้นไปคูณ 36,000 จากหารย้ายขึ้นไปคูณก็จะได้100คูณ 36,000 บาท เท่ากับ30คูณด้วย m 30คูณ m ก็เอาตัวเลขแปะตัวแปรเฉยๆเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคูณ เพราะฉะนั้น m เดียว30จากคูณย้ายมาหาร 36,000 หารด้วย 30หารด้วย 30 ตัดอย่างรวดเร็วตัดเป็น100คูณ 1,200 เท่ากับ m เพราะฉะนั้นขอเขียนสลับนะคะ m เท่ากับอะไร 1,200 เติม0ไป2ตัว อ่านว่า 120,000 บาท แปลว่าที่ดินราคาเต็มๆของมันก็คือ 120,000 บาท จ่ายค่ามัดจำไป 30% 30% ของ 120,000 บาทก็คือ 36,000 บาท ตอบราคาที่ดินแปลงนี้ 120,000 บาท 120,000 บาท โอเค เรียบร้อย ข้อที่ 13 ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 6 แบบฝึกหัดที่ 6 โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละ ร้อยละคือส่วนร้อยหรืออัตราส่วนร้อย ข้อที่ 1 ในร่างกายของคนเราเนี่ยมีขออภัยค่ะ ข้อที่ 1 ในร่างกายของคนเรามีน้ำ 70% ของน้ำหนักตัวมีน้ำอยู่ 70% นะ ถ้าวันนี้หนัก 48 กิโลกรัม วันนี้มีส่วนที่ไม่เป็นน้ำในร่างกายกี่กิโลกรัม โจทย์ปัญหาต้องนึกภาพ 1. คนเราคนนึงเนี่ย มีน้ำอยู่ 70% แปลว่ามีส่วนที่ไม่เป็นน้ำกี่เปอร์เซ็นต์คะ ส่วนไม่เป็นน้ำ 30% 30% เนี่ยของน้ำหนักตัวเนี่ยไม่เป็นน้ำ ไม่เป็นน้ำ ใช่ไหมคะ70กับ30 100% เป็นคน พอดี เต็มตัวพอดี 100% 70% เนี่ยในน้ำ เรามีน้ำอยู่ 70% เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่มีน้ำก็คือกี่เปอร์เซ็นต์คะ 30% 30% ไม่มีน้ำเขาต้องการหาอะไรลูก ส่วนที่ไม่เป็นน้ำในร่างกายส่วนที่ไม่เป็นน้ำแปลว่าเขาหาไอ้ 30% เนี่ย เขาหาไอ้ 30% เพราะฉะนั้น เราให้ตัวแปรก็คือ ให้วันนี้ มีส่วน ที่ไม่ เป็นน้ำ ให้วันนี้มีส่วนที่ไม่เป็นน้ำ m กิโลกรัม m กิโลกรัม เพราะว่าเราต้องการหาไอ้ตัวนี้ใช่ไหมคะ m กิโลกรัม ทีนี้ในร่างกายคนเราเนี่ย จากโจทย์เขาให้มา จากใน ร่างกายคนเรา มีน้ำอยู่ ประมาณ 70% มีน้ำ 70% นั่นคืออะไรคะ นั่นคือ มีส่วนที่ไม่ เป็น น้ำอยู่ 30 ขออภัยประมาณดีกว่าเนาะประมาณ 30% มีส่วนที่ไม่เป็นน้ำอยู่ประมาณ 30% หมายความว่า น้ำหนัก ตัว100กิโลกรัม มีส่วน ที่ไม่เป็นน้ำ30กิโลกรัม30กิโลกรัม มีส่วนที่ไม่เป็นน้ำอยู่30กิโลกรัม ถ้าวันนี้มีน้ำหนัก ตัว48กิโลกรัม มีส่วนที่ไม่ เป็นน้ำ เท่าไหร่คะ m กิโลกรัม ไม่เป็นน้ำอยู่ 30% เนี่ยหมายความว่าถ้าน้ำหนักตัววันนี้เนี่ย100กิโลกรัม ถ้าน้ำหนักตัว100กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นมีส่วนที่ไม่เป็นน้ำแค่30กิโลกรัม ข้อนี้วันนี้หนัก48กิโลกรัมเพราะฉะนั้นมีส่วนที่ไม่เป็นน้ำก็คือเราไม่รู้ก็คือ m กิโลกรัม เขียนเป็นสัดส่วน เขียนเป็น สัดส่วน คือ น้ำหนักตัวทั้งหมดน้ำหนักตัวทั้งหมด100ส่วน48เท่ากับ ไม่เป็นน้ำไม่เป็นน้ำ30ส่วน30ขออภัยค่ะ30ส่วน m 30ส่วน m เพราะฉะนั้นย้ายข้างสมการ คูณไขว้คูณไขว้จากหารย้ายไปคูณ100 m เท่ากับ30คูณ48จาก ขออภัยจากคูณย้ายลงมาหาร m เท่ากับ30คูณ48ส่วนด้วยตัวที่เหลือ ที่เรานำมาก็คือ100 ขีดค่ะไม่พอขีดขั้น M เท่ากับ ตัดคูณอย่างรวดเร็ว 14.4 14.4 นี้เลข8นะคะ 14.4 เพราะฉะนั้น ดังนั้น วันนี้มีส่วน ที่ ไม่เป็นน้ำ มีส่วนที่ไม่เป็นน้ำในร่างกายเนี่ย ในร่างกาย ประมาณ 14.4 กิโลกรัม ตอบตอบ 14.4 กิโลกรัม เรียบร้อยในเรื่องของวันนี้ สรุปข้อนี้ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีน้ำในร่างกายประมาณ 70% วันนี้หนัก 48 กิโลกรัมเขาถามว่ามีส่วนที่ไม่เป็นน้ำกี่กิโลเขาให้ส่วนที่เป็นน้ำมาเพราะฉะนั้นส่วนที่ไม่เป็นน้ำเราหาได้โดยการ หาเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ ให้มันเป็นครบ 100% 70 ขาดไปอีกเท่าไหร่เป็น100คะ30เพราะฉะนั้นส่วนที่ขาดหายไปก็คือ 30% ไอ้ 30% เนี่ยก็คือ ส่วนที่มันไม่เป็นน้ำเพราะฉะนั้นเราก็ให้ m เนี่ยให้ตัวแปรเป็นสิ่งที่เราต้องการก็คือส่วนที่ไม่เป็นน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบกันโดยการทำเป็นสัดส่วน มีส่วนที่ไม่เป็นน้ำอยู่ 30% หมายความว่า ท่านมีน้ำหนักตัว100กิโลกรัมเนี่ยมีส่วนที่ไม่เป็นน้ำคือ30กิโล ข้อนี้เขาถามว่าถ้าวันนี้หนัก48เพราะฉะนั้นส่วนที่ไม่เป็นน้ำก็คือเขาให้เป็นตัวแปรเป็น m แล้วก็ทำเป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยแล้วก็หาคำตอบย้ายข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนักเรียนข้อ2เขาถามว่าเจนซื้อไข่ไก่มา120ฟองราคา420บาท อันนี้คือโจทย์ให้มา120ฟองราคา420บาท เมื่อกลับมาบ้านพบว่าไข่แตกไปร้อยละ 2.5 ไข่แตกไปร้อยละ 2.5 ถ้าขายไข่ที่เหลือไปเนี่ยทั้งหมด ฟองละ 4.5 4บาท50 สตางค์เนี่ยเจนจะได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาทเขาอยากรู้ว่า ซื้อไข่ไก่มา120ฟองเนี่ยจำนวนเงิน420บาทเนี่ยมันแตกไปกี่ฟองไม่รู้แต่แตกไปร้อยละ 2.5 ร้อยละ 2.5 คืออะไรคะ 2.5 ส่วน100ร้อยละคือส่วน100เนาะ 2.5 ส่วน100ถ้าขายไข่ที่เหลือไปเนี่ย ก็คือไม่รู้ว่าแตกไปเท่าไหร่แต่เอาไข่ไก่พวกที่เหลือเนี่ยไปขายใบละ4บาท50 สตางค์แล้วเขาจะอยากรู้ว่าเจนเนี่ยจะได้กำไรหรือขาดทุน ข้อนี้เราต้องหาก่อนว่าไข่ไก่อะ ที่แตกไปมันแตกไปกี่ฟอง ไข่ไก่ที่แตกไปนะคะ ไข่ไก่ แตกไปไข่ไก่แตกไปร้อยละ 2.5 คืออะไรคะ คือ 2.5 ส่วน 100 คูณด้วย 2.5 ร้อยละ 2.5 ของไข่ทั้งหมดของคือคูณใช่ไหมคะไข่ทั้งหมด 120 ตัด 0.5 2 2 6 3 3 ฟอง แตกไป 3 ฟองเพราะฉะนั้นเหลือไข่เท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้นเหลือ ไข่ไก่ คือไข่ไก่ทั้งหมดลบที่แตกไป3 117 ฟอง เหลือไข่ไก่117 ฟอง ขายไข่ไปฟองละเท่าไหร่ขายไข่ไปฟองละ 4.5 4 บาท 50 สตางค์ ขายไข่ไก่ไป ฟองละ4 บาท 50 สตางค์ คือ117คือไข่ที่เหลือคูณ4 บาท 50 สตางค์ คิดเลขอย่างรวดเร็วเขาได้เงิน526 บาท 50 สตางค์526 บาท 50 สตางค์เพราะฉะนั้นเขาลงทุนเท่าไหร่ลงทุน420เขาขายแล้วได้เงินเท่าไหร่526 บาท 50 สตางค์เพราะฉะนั้นเขาได้กำไรหรือขาดทุนคะเขาได้กำไร เราอยากจะรู้ว่ากำไรที่เขาได้เนี่ยมันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ก่อนที่อยากรู้ว่ามันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่เราต้องรู้ก่อนว่าส่วนต่างของกำไรมันเท่าไหร่กำไรเพียวๆเลย หากำไร เพราะฉะนั้นกำไรคือ กำไรก็คือเอา526 บาท 50 สตางค์เนี่ยลบด้วย420จะได้กำไรเพียวๆ คิดเลขอย่างรวดเร็ว106 บาท 50 สตางค์ แปลว่าเขาได้กำไรเนี่ย106 บาท 50 สตางค์ ทีนี้เราก็จะเทียบ ให้ ใหญ่ไป ให้ A เป็นกำไร ที่ ได้ ให้ A เป็นกำไรที่ได้ เมื่อ เทียบ กับ100เพราะว่าเขาอยากหาร้อยละเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเทียบกับ100 นั่นคือกำไร A บาท กำไร A บาท จากเงินทุน100 บาทเห็นไหมเราจะหาร้อยละ เราต้องเทียบกับ100ข้อนี้เขาได้กำไรเท่าไหร่คะ ถ้ากำไร106 บาท 50 สตางค์เนี่ย จากเงินทุน420 บาท ทีนี้เราจะมาเขียนเป็นสัดส่วน เขียน เป็นสัดส่วน เขียนเป็นสัดส่วน กำไรกับกำไร เงินทุนกับเงินทุนเพราะฉะนั้นเราก็ได้ละ A ส่วนด้วย106 บาท 50 สตางค์ เงินทุน100ส่วน420 บาท ย้ายข้างหา A 106 จากหารย้ายข้ามฝั่งไปคูณ A เท่ากับ100คูณ106 บาท 50 สตางค์ ส่วนด้วย420คิดเลขอย่างรวดเร็วตัดชุดชุดชุด ประมาณ 25.36 ประมาณ 25.36 ตอบต ได้ กำไร ประมาณ ร้อยละ 25.36 เรียบร้อยข้อนี้ได้กำไรประมาณร้อยละ 25.36 ข้อต่อไป ทีนี้นักเรียนมาดูข้อ 3 นะคะข้อ 3 แม่กับนัดไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่งแม่เติมน้ำมันไป 1,000 บาทซึ่งเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้ว 7% แม่จึงให้นัดลองคิดซิว่าเงิน 1,000 บาทเนี่ย คิดเป็นค่าน้ำมัน กี่บาทและเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มกี่บาท ไอ้ภาษีมูลค่าเพิ่มอ่ะ 7% หมายความว่า เราเติมน้ำมันไป 1,000 บาทใช่ไหมคะแปลว่า 1,000 บาทนั้นน่ะมันรวมที่เราต้องจ่ายภาษีไปแล้ว 7% เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันจริงๆมันถึงพันไหมคะไม่ถึง เหมือนหนูไปซื้อน้ำเปล่า ขวดหนึ่งราคา8 บาท สมมติว่าน้ำเปล่าขวดนั้นราคา8 บาท แต่เขาบอกว่า รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้ว 7% รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้ว 7% ก็คือน้ำจริงๆมันน่ะน้ำจริงๆมันอ่ะไม่ถึง8 บาทเราอยากจะลองซอยซิว่า น้ำ เพียวๆมันอ่ะเท่าไหร่แล้วภาษีมูลค่าเพิ่มกี่บาทที่เราต้องจ่ายไป วิธีทำ แม่นัดอยากรู้ใช่ไหมคะว่าไอ้น้ำมันเท่าไหร่ ภาษีมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่ เราก็บอกว่าให้แม่นัดจ่ายค่าน้ำมัน ให้แม่นัด จ่ายค่าน้ำมัน A บาท จ่ายค่าน้ำมัน A บาท จากเงิน ที่จ่ายทั้งหมดจากเงินที่จ่ายทั้งหมด 1,000 บาท ค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ไม่รู้ จากเงิน 1,000 บาทเนี่ย ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% เนี่ยหมายความว่าอะไร ภาษี มูลค่าเพิ่ม 7% คือ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% คือ ถ้าน้ำมัน100 บาท ถ้าน้ำมัน100 บาทเนี่ย100น้ำมันจริงๆสมมติน้ำมันจริงๆมา100 บาทเพราะฉะนั้นเราจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มไป 7% เราจ่ายเงินไปทั้งหมดกี่บาทคะ จ่ายเงิน ทั้งหมด อันนี้คือน้ำมันจริงๆ100 บาทเพราะฉะนั้นรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ก็คือจ่ายไป107 บาท107 บาท ทีนี้เราจะมาทำเป็นสัดส่วน น้ำมัน เงินทั้งหมดที่จ่ายไปที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเงินทั้งหมดที่จ่ายไปที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มมันอยู่ในล็อกเดียวกันแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนเป็นสัดส่วนได้ เขียนเป็น สัดส่วน ได้ A ส่วนด้วย100พวกเดียวกันส่วนด้วยกันต่อไปเงินที่จ่ายไปทั้งหมด 1,000 บาท ที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วส่วนด้วย107 บาทที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ทีนี้เราจะมาหา A เท่ากับเท่าไหร่ จากหารย้ายข้ามฝั่งเข้าไปอะไรคะคูณ 1,000 คูณ100 ส่วนด้วย107คิดเลขอย่างรวดเร็ว A เท่ากับ มันจะไม่ลงตัวใช่ไหมคะประมาณ934 บาท58 สตางค์ ประมาณแปลว่า ค่าน้ำมันจริงๆเนี่ยประมาณ934 บาท58 สตางค์ เพราะฉะนั้นภาษีที่จ่ายไป ก็เอา 1,000 ลบกับ900 กว่าบาทนี้ใช่ไหมคะภาษีที่จ่ายไปเป็นเงินเท่าไหร่ นั่นคือ เงินที่แม่ จ่ายไปเป็นค่าน้ำมันเนี่ย ก็คือประมาณ 934 บาท 58 สตางค์ ทีนี้และ จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม ประมาณ จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มประมาณเราก็เอา 1,000 บาทลบด้วย 934 บาท 58 สตางค์ ประมาณเท่าไหร่คะ64ขอไป 65.42 65 บาท 42 สตางค์ เราก็ได้แยกแล้วตอบตค่าน้ำมัน ประมาณ 934 บาท 58 สตางค์ แล้วก็ภาษี ประมาณ 65 บาท 42 สตางค์เรียบร้อยข้อนี้โจทย์ปัญหา วิธีการที่จะทำโจทย์ปัญหานะคะ 1 ดูว่าโจทย์เขาถามถึงอะไร โจทย์เขาถามถึงอะไรแล้วก็ทำเป็นสัดส่วนโดยที่พวกเดียวกันต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน พวกเดียวกันต้องอยู่ฝั่งเดียวกันเห็นไหมคะว่าน้ำมันเพียวๆกับน้ำมันเพียวๆอยู่ฝั่งเดียวกัน เงินทั้งหมดกับเงินทั้งหมดอยู่ฝั่งเดียวกัน และทีนี้เรามาเขียนเป็นสัดส่วนฝั่งเดียวกันส่วนด้วยกัน คั่นด้วยเท่ากับฝั่งเดียวกันส่วนด้วยกันคั่นด้วยเท่ากับแล้วก็ย้ายข้างสมการแค่นี้ ค่ะเรื่องต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องบทประยุกต์เรื่องนี้ก็คือร้อยละร้อยละก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนไปทบทวนส่วนที่เหลือนะคะว่ามีอะไรเราไม่ได้เรื่องไหนเราก็ไปลุยเรื่องนั้นกันเยอะๆโอเคค่ะวันนี้